โอเค
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดกลุ่ พระสมเด็จของใหญ่ชินบัญชร ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเจ้าของศูนย์พระสมเด็จใหญ่ที่สุดในภาคกลางนะครับ มีพระสมเด็จโชว์อยู่ ประมาณ 300,000 องค์ ซึ่งเปิดไปเมื่อเร็วๆนี้
ครับ
พระสมเด็จของใหญ่ชินบัญชรมีมากมายหลายหน้า บานตะไทยจนไม่ถูกแต่สิ่งหนึ่งที่ผมน่าตื่นตาตื่นใจคือ สมเด็จเนื้อตะกั่วถ้ำชา หลังตารัชกาลที่ 4ซึ่งปกติแล้วผมจะเห็นเฉพาะ เนื้อผงผมก็ตื่นเต้นนะ ว่ามีอยู่ด้วย แต่อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชา ที่ เมื่อแปลว่ามันพี่ใหญ่เรียกพระชุดนี้ว่า
จริงๆผมให้ผมเรียกนะผมเรียกว่าพิมพ์ล้นเหลือ นะครับเพราะว่าถ้าเราไปตัดปีกเขาออกเนี่ย
ครับ
ตาราชการจะหายไปทันทีเลย
คือแต่ก็มีที่เขาตัดติ
ครับมันมีแบบที่ตัดแล้วก็มีกับหายนะครับด้วยเหตุอะไรเราไม่ทราบได้
ครับ
แต่สิ่งที่เราทราบได้ก็คือเขาเรียกพิมพ์ล้นเหลือนะครับตามโบราณนะครับและอีกอย่างพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่พิมพ์ใหญ่พิมพ์ของพุทธมันจะมี2พิมพ์แล้วก็ตะกั่วเนี่ยก็คืออ่อนและอีกอย่างก็คือเขียนหนังสือติดเช่นเดิม
ตะกั่วนี้อ่อนนะครับและเขียนหนังสือติดเช่นเดิม
ครับเพราะว่าเราพยายามบอกว่าตะกั่วรุ่นเก่าเราสอนตะกั่วรุ่นเก่านะครับไม่ได้สอนตะกั่วรุ่นใหม่เพราะตะกั่วรุ่นใหม่มันเขียนไม่ติดนะครับ
นี่ตะกั่วนี้เขียนติดและที่สำคัญคือใช้มือถูแล้วเปลี่ยนสี
ครับ
ใช้มือถูแล้วเปลี่ยนสี
ครับจะเปลี่ยนไปคือมันจะสวยขึ้นนะครับ
จะสวยขึ้น
ด้วยพระที่ว่าพระที่เก็บนานเนี่ยมันอาจจะไม่สวยหรูแต่ถ้าเราทำความสะอาดมันสวยมากนะ
ครับพี่ใหญ่พระชุดนี้เนี่ย พี่ใหญ่มีโรงงาน
คือสิ่งที่ผมเจอบ่อยมากที่สุดคือเฮ้ยมันมีโรงงานเฮ้ยมันผลิตเองหรืออะไรก็แต่ที่ความคิดพวกเขาที่เข้าใจผิด
<laughs>
มาตลอดนะครับผมบอกเลยว่าคือผมไม่ได้เพิ่งมาเก็บพระนะครับมันมีอยู่แล้วผมไม่ได้เก็บเลย เข้าใจด้วยนะครับผมไม่ได้เก็บพระนะครับแล้วผมไม่ใช่คนเช่าพระ
คือพ ระของทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ของใหญ่ชินบัญชรมาตั้งแต่ต้น
ไม่ใช่ของผมเลยนะครับทุกอย่างทุกชิ้นเกือบ
<laughs>
100% นะครับ ไม่ใช่ของผมเลย
เป็นของตา
เขาเก็บกันมาไม่เกี่ยวกับผมเลยผมมีผู้เป็นผู้มาดูแลทุกวันเนี้ย
ผมเป็นคนโชคดีที่สุดในแผ่นดินสยาม
เพราะพี่น้องผมไม่มีใครเอาเลย ไม่มีใครเอาเลยแล้วก็ไม่มีใครเล่นพระเล่นอะไรแขวนพระมันยังไม่แขวนกันเลย ไม่มีครับ
แม้กระทั่งมาช่วยงานหรือมาเกี่ยวข้องกับพระเขายังไม่อยากมาเลย
คือพูดง่ายบ้านหลังคาจะชนกันแล้วมันยังไม่ค่อยจะมาช่วยเลยเอางี้ดีกว่าคือ
เขาไม่สนใจขนาดที่ว่าช่วยทำงานอื่นๆเขา
เขาไม่มาทางนี้อ่ะเมื่อเขาไม่มาพี่น้องผมไม่มาสักคนเลยพี่สาวก็ไม่เอาน้องชายพี่ไม่มาเลยเมื่อไม่มาปุ๊บปัญหาก็มันตกที่เรา
คือ
ต้องมารับภาระ ถามว่าดีไหมถ้ารับภาระแล้วมันรวยก็ต้องรับอ่ะ
ตอนนี้เริ่มแล้ว
ก็ ถามว่าเราได้ทุกอย่างนะครับเพราะบารมีสมเด็จเพราะบารมีพระที่เรามี
ครับ ครับ
นะครับเราเชื่อว่าคนเก่าแก่หรือปู่ย่าตายายที่เราสะสมมาเนี่ย มันได้เวลาเปิดออกมาเมื่อเปิดออกมาปุ๊บ มันมีราคาจากที่พระที่ไม่มีราคาเลย
อันนี้เขาชั่งกิโลขายไหมตรงๆเลย
ไม่อย่าไปมองว่าเป็นกิโลเลยนะครับให้ฟรีไม่เอาเลย
อ่า
เพราะพระไม่มีราคาปัจจุบันนะครับ เล่นกันเท่าไหร่ครับ
หลักหมื่น
โอ้ยสะดุ้งเลยครับปล่อย10 ชิ้นรู้ซอยเลยปล่อย100 ชิ้นรวยเลย
อ่า
อ่ะอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามของที่ไม่นิยมนะครับไอ้คำว่าไม่นิยมนี่แหละทำให้ผมมีวันนี้
อ่า ถ้าเขานิยมมาใหญ่ชินบัญชรอด
อด นะไม่ได้ขายแล้วครับเขาไม่นิยมไง
อ่า
ผมก็เลยขายได้คนเดียว
เออ
นะแต่ตอนนี้เป็นไงพอเปิดประเด็นไปปุ๊บเอาเฮ้ยอย่างมันมีเว้ยมันเก็บได้มันรวยมันขายได้เก็บมั่ง อ่ะก็จะเป็นว่าไปบางคนมีแบบเราเราก็ดีใจไงเฮ้ย คุณมีเพื่อนแล้วไง
คือทุกครั้งคลิปที่ผมทำกับใหญ่ชินบัญชรนะครับทั้งหมดเนี่ย ใหญ่ไม่ได้เปิดเป็นคนแรก <laughs> ยังไงใหญ่ทำไมใหญ่ชินบัญชรรอจังหวะ
คือผมจะดูว่าใครมีก่อน
อ่า
หรือผมเปิดก่อนหรือเปิดหลัง
เออ
อ่ะช้างมีคนเปิดก่อนผมเปิดหลัง
วาลีกุญชร
อ่ะผมแซงทางโค้งอ่ะมีคนเปิดไอเป็นพวกตะกัวพวกอะไรออกมาก่อนผมเลยเละมากมายแต่ว่าเขาไม่ได้มีเยอะแบบเรา
ช้างเอราวัณ อ่า
แต่เราก็ไม่เคยขายเขาไปด้วยแต่เขาดันมีเขาก็เปิดประเด็นว่าเออเขามีนะเออปูมาตามาเก็บหีบเก็บพอ
อ่า อ่า อ่า
เอาละสิมีเพื่อนแล้วซัดเลยครับ
เปิดเหมือนกันตาพี่ใหญ่เก็บเหมือนกัน
มีผมจริงๆแล้วคือคนที่ถ้าเป็นคนเก่าคนแก่เขาจะเป็นคนที่แบบรักของเสียดายของนะครับอาจิกอาแปะเขาก็สะสมของพวกนี้แหละแต่ด้วยว่ามันไม่มีคุณค่าบางทีเก็บไว้ก็มีประโยชน์บางทีใส่กระโหลกใส่กระป๋องใส่อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมาย
ครับ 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 อ่า
ไม่มีราคานะครับมารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเอ้ยออกมาอวดโชว์เฮ้ยมีการหมุนเวียนในตลาดหรืออะไรก็แต่เฮ้ยมันสวยมันมีราคา
เฮ้ย พี่ใหญ่ของพี่ใหญ่มีกี่พิมพ์เนี่ย
ที่ผมมี2พิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์มังคุด
เอ้ยมีหลายพิมพ์พี่ใหญ่
นะครับ คือที่ผมเห็นนะคือผมจะดูเลยว่าหนึ่งอกไม่เหมือนกันแขนก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
นะขนาดก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้ว คือผมจะดูหลายอย่างประกอบไง
ครับ
เวลาดูเฮ้ยมีจริงๆพระนี่ผมมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่า
เอามาโชว์ถ้าวางบนโต๊ะนี่หัก
เอาแค่เพราะมันหนักนะ
ครับผม
ครับเพราะว่าโลหะเราต้องเข้าใจคำว่าโลหะก่อนนะครับมันไม่ใช่สมเด็จเบาๆ
ครับผม
นะครับการโชว์ครั้งนี้คือไม่ได้บอกว่าคุณต้องเชื่อผมสักทีเดียวผมอยากจะให้ศึกษาดูว่าผมบอกสอนอะไรตะกัวประเภทนี้นะครับผมมั่นใจว่ามันมีอะไรที่เราต้องศึกษาเยอะเพราะว่า
ครับ ครับ
ตะกัวประเภทนี้นะครับต่อให้มันมีสารหนูปัจจุบันมันไม่มีแล้วแล้วคุณจะไปเอาสารหนูมาใส่ได้ยังไง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพิจารณาพระอะไรก็แล้วแต่มีเหตุและผลตั้งสตินะครับอย่าไปฟังเขาว่าเล่าว่าหรือพูดว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับหัดมาดูนะครับส่องกล้องก็ดีหรือเอาไปเป็น
ครับ
วิทยาทานนะครับมาเช่าเราไปดูสักชิ้นหนึ่งซิลองดูดิเป็นยังไงจริงไหมสิ่งที่เราพูด
ครับ
แค่นั้นก็พอแล้วนะครับครูถ้าคุณไม่มีองค์ครูเนี่ย ผมพูดตายหาคนก็ไม่เชื่อผมหรอก
เอ้ยพี่ใหญ่ถ้าพี่ใหญ่เปิดมาก่อนนี้นี่พี่ใหญ่ โอ้โหนอกลู่นอกรอยดิ
ก็เขาก็จะบอกว่าแปลกอ่ะเหมือนผมอ่ะผมไม่เปิดเรื่องช้างเพราะอะไรผมเองยังมั่นใจว่าเป็นลูกกอก
อ่า อ่า
แต่มีคนเปิดว่าเฮ้ยเวลารีวิวชุนอ้าวเฮ้ย เขาทำไมเขาพูดอย่างนั้นเราศึกษาตามเลยและสิ่งที่เราได้มาคืออะไรเอามั่ง
อ่า ครับ
ผมไม่รู้จักเขานะครับและหลายคนมีแบบเรา
ครับ ครับ
เราก็ภูมิใจเฮ้ยเราไม่ใช่ตัวคนเดียวมันเรามีพวกนี้นะแล้วพวกเรานี่คือ เราไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำอยู่คนละประเทศเลยอยู่คนละจังหวัดก็มี
ครับ
แต่ดันมีของที่เหมือนกันคล้ายคลึงกันนะครับขนาดก็ไล่ๆเรียกกันแล้วถามว่าคุณจะเชื่ออะไร คุณจะเชื่อในสิ่งที่มองเห็นกับสิ่งที่เชื่อมองไม่เห็นล่ะ
ครับ
มองไม่เห็นคุณยังเชื่อเลยว่ามีตัวตน
ครับ
ไอ้นี่เห็นตัวตนคุณจะไม่เชื่อเลยผมไม่รู้จะตอบว่ายังไง นะเพราะฉะนั้นพิจารณานิดหนึ่งในการวิเคราะห์ทุกอย่างทุกเรื่องมีเหตุและผลนิดหนึ่ง
พี่ใหญ่พระชุดนี้เนี่ย ถ้าพี่ใหญ่เปิดก่อนก็ตายเลยดิ
ก็มันก็เขาก็อาจจะไม่รู้จัก
อ่า
แต่ผมบอกเนี่ยของดีเพราะว่ามันเหมือนตะกั่วรองพิมพ์นั่นแหละ
อ่า
เพราะหนึ่งมันมีเนื้อสมเด็จเลยนะครับแต่ว่าโดยผมจริงๆผมก็มีแต่ว่าผมไม่ได้ออกเพราะว่าผมมองว่าผมอยากจะโชว์แบบที่เก๋ไก๋
อ่า
ที่หาดูได้ยากมากกว่า
คนอื่นไม่มี
อย่างสมเด็จมันก็ทั่วไปสำหรับผมเพราะว่าผมชินกับสมเด็จ
อ่า ครับ
ผมก็เลยอยากจะทำอะไรเก๋ไก๋ที่ไม่เหมือนใคร
คือถ้าใครมีแบบนี้นะครับที่คิดว่าเก๊นะครับมาขายในราคาเก๊
นี่แหละนี่คือ
อย่างนั้นมันประเด็นตรงนี้เลยว่าถ้าใครบอกว่าชุดนี้ถ้าเก๊นะครับคุณต้องขายเหรียญไม่ถึง100
ซึ่ง อ่า
เพราะมันเป็นของเก๊ เอามาขายได้ถ้าคุณเจอแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็เราจะไปให้ข้อคิดเนี่ยเวลาซื้อพระเนี่ยคือ
อ่า โอ้พี่
มีเหตุผลหน่อย
เออ
นะครับ
โหตาแผ่นดินชัดเจนมากเลยนะ
คือถ้าถูกก็จะเปลี่ยน
คมมากนะครับตาแผ่นดินนี้คมจริง
นั่นแหละคือหลักการที่ว่าบางทีแบบเฮ้ยเราเห็นแบบชินตาบางทีแบบมีจริงไม่จริงไม่มีใครตอบได้
ๆครับ อ่า
แต่ถ้าเราดูคำว่าสมเด็จก่อนนะครับ
ครับ
เมื่อดูสมเด็จเสร็จเราไปดูตาข้างหลังว่าเป็นของใคร
ครับ
แล้วท่านจะเข้าใจว่าอ๋อเฮ้ยสมัยนั้นเป็นอย่างนี้
ครับ
มันจะได้ข้อสรุปแล้วข้อยุติมันไม่ต้องไปสร้างสตอรี่อะไรมากมายเพียงแค่ว่าท่านศึกษาจริงจังหรือเปล่าศึกษาจากตำราไหนนะครับเชื่อถือได้แค่ไหนอย่างไรว่าไป
ครับผม คือ ใครไม่มีเนี่ย คุณบอกได้ว่าเก๊แท้ได้แต่เพราะคุณไม่มี
ไม่มีส่วนใหญ่ก็จะไม่มีคำตอบนะครับ
ไม่มีคำตอบ
แต่ถ้าคุณมีสักชิ้นหนึ่งนะครับคุณก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยมันมีเราก็มีเนี่ยปู่ย่าตายายเราเก็บไว้เนี่ยแต่เราไม่รู้คืออะไร
คุณจะรู้สึกว่า นี่ครับ
มีจริงไม่จริงไม่รู้นะครับ
คือ เล่นพลาดนะครับถ้าใครไม่เล่นแบบนั้นคุณก็ไม่ต้องมาเล่นก็จบนะ
ครับมันง่ายง่ายคือมันเป็นอะไรคุณไม่ต้องไปอะไรโอเวอร์อะไรมากมายเพียงแค่ว่าคุณใส่ใจและศึกษาจริงๆนะผมว่า
<laughs> อ่า อ่า
ตำรามันเขียนไว้แยะแต่ว่าคุณไม่ได้ค่อยอ่านตำราคุณไปฟังเขาว่าเล่าว่ามันก็เลยพลาดเพราะฉะนั้น
อ่า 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 ครับ
ตำราคุณไปพยายามไปเปิด Google ก็เปิดได้เดี๋ยวนี้
อ่า
มันตอบหมดนะครับ YouTube เนี่ยเปิดดูเลยเขามีอะไรดูเลยมันไม่เหมือนสมัยก่อนคุณต้องนั่งดูโทรทัศน์
อ่า คือ ที่สำคัญคือถ้าคุณไม่ชอบก็เปลี่ยนช่องง่ายนิดเดียว
ง่าย ง่ายมาก
ถ้าคุณชอบกลุ่มสายห้าง คุณก็ไป คือว่าไปคือมีใครห้ามไหมพี่ใหญ่พี่ใหญ่เคยห้ามใครไหม
อิสระ
พี่ใหญ่เคยออกคลิปส่วนตัวเองทางช่องของพี่ใหญ่เองเนี่ยเคยบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเล่นคนนู้นนะ
ไม่เคยเลยครับโอ้ยเล่นห้างเลยไปซื้อเลยห้างเลยโอ้โหไม่แพ้กู แนะนำด้วยนะครับ
แต่ใหญ่ไม่ไปห้างเพราะที่จะค่าจอดรถแพงเหตุผลง่ายๆแต่ที่อื่น
ค่าจอดแพง ครับง่ายๆนะครับ ที่อื่นก็คือผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเดินทาง
ครับ
นะครับ
พี่ใหญ่
ก็เลยไม่ค่อยอยากไปไหน
เพื่อความชัดเจนของพระรุ่นนี้นะครับจากการสันนิษฐานของผมที่ผมเคยไปตรวจมานะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวอย่างไปคุยกับพี่รอ มีเครื่อง
ครับ
เดี๋ยวผมจะขอไปออกที่พี่รอเหรียญได้ไหม
ได้ครับ
ไม่สองเหรียญนี่ไอ้นารายณ์แปลงรูปอีกเหรียญนึงเพื่อการศึกษาครับ
อ๋อครับ ครับ
และคือผมจะไปทดสอบให้ครับพี่ใหญ่เองเนี่ย
<laughs>
ระหว่างที่ผมไปทดสอบเนี่ยพี่ใหญ่ก็ไปทดสอบก่อนหน้าผมครับไปทดสอบกับพี่อะไร
อาจารย์เราก็ไปมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่ที่เราส่งที่เราให้ไปวันนี้
พี่สุชินนะครับ
พี่สุชิน
ก็ส่งไปตรวจนะครับก็คงจะมีคำตอบดีกว่านี้
ให้ หลังประมาณสักต้นเดือนหน้าพี่สุชินคงกลับมาแล้วมีพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราจะเจอพี่สุชินผู้รับตรวจสอบเนื้อ ผู้
โลหะ
ไม่ใช่ดิผู้ตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานท่อ ต่างๆของโรงงานผลิตน้ำมัน ตอนนี้เราจะได้เจอเก่งแน่เลยพี่ใหญ่
เห็นไหมเพราะว่าเห็นไหมรู้จักคนหลักคนใหญ่เนี่ยมันดีตรงนี้นะครับการที่
ครับ
เราเรียนรู้กับสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้เนี่ย
ครับ
เราเชื่อในสิ่งที่ผิดมาตลอดนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับศึกษาอย่างจริงจังนะครับมีเหตุและผลดีกว่าครับ
ครับ ครับ ครับอันนี้เนี่ยนี่พระชุดนี้แบ่ง
ก็ใครจะมาศึกษาก็สอนใครจะแบ่งก็ให้เช่านะครับไม่ได้บอกว่าเฮ้ยผมเอามาโชว์ไม่ได้ขายเฮ้ยผมขายทุกชิ้นนั่นแหละถ้าคุณจะซื้อนะแต่ต้องซื้อในราคาผมเท่านั้นเอง
คือ ซื้อนานาขอขายทุกชิ้นที่ทำ
ขายทุกชิ้นแหละในตู้เนี่ยขายชิ้นยกไปในตู้ไม่ได้ขายนะโชว์
คือ ผมออกคลิปกับใครนะครับที่เราจ้างเบอร์โทรศัพท์คุณโทรไปหาเขาเลยนะครับคือทางช่องผมเนี่ยส่งเสริมให้มีการซื้อขายทุกคน เพราะว่าไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดครับ
คือยิ่งใครจะขายผ้าอะไรออกคลิปกับผมเพื่อขายผ้าตามสบายเลยครับเพราะว่าคนไลฟ์สดยังไม่ได้คืออาชีพขายพงขายผ้าทางไม่ต้องเช่านะครับซื้อขายพระทางเฟซทาง YouTube เปิดหน้าร้านเป็นอิสระ
ครับ คือเป็นอาชีพที่แบบว่าสุจริตนะครับไม่ได้ไปหลอกลวงนะครับเพียงแค่ว่าเป็นราคาที่พอใจกันและเข้าหากัน
ครับ ครับ ตกลงกันสองคน
ครับไม่จำเป็นต้องไปฟังเขาหรอกคุณมัวจะไปฟังเขาตรงนี้คุณชาตินี้ทั้งชาติคุณหาพระดีไม่ได้หรอกเพราะมัวจะไปฟังเขาว่า
ฟังเขาว่ามีไม่มีทำให้พลาดโอกาสบานตะไทย
นะครับ มันไม่มีเนื้อแบบนี้มันไม่ใช่พิมพ์นี้เพราะว่าคุณเป็นกันอย่างนี้ไงคุณถึงไม่ได้ของดีไง
ถ้าเขามีแบบนี้แสดงว่าต้อง ถ้า พี่ใหญ่มันปก ผมทำขายใครก่อนประเด็นแรก
หนัก
ทำขายใครก่อนหนัก
หนัก หนักด้วย
ทำขายใครทำเพื่ออะไรก่อนนะคุณบอกว่าจะเก๊นะครับเขาจะเก๊เมื่อขายใครแต่เมื่อเราเก็บไว้ก่อน แต่เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องว่าคนไอ้คนเนี้ยนะว่าคุณจะขายจะเก๊เนี่ยอาจจะต้องมาคิดละ
ใช่ คิดหนัก
ครับ พระแบบนี้พี่ใหญ่ทำไมเราพูดเก๊ขายใครพอเอามาทำเก๊ทำออกมาเลยแล้วจะมีคนซื้อไหม
ใช่มันต้องแบบคนที่สะสมจริงๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบของแปลก
ครับ ครับ
นะครับถ้าคนไม่ชอบของแปลกให้ฟรีเขาไม่เอา
ครับ
ถ้าไม่แท้ให้ฟรีก็ไม่เอาเพราะนั้น
ครับ
บอกเลยว่า แท้ต้องพิสูจน์ได้ทางหลักวิทยาศาสตร์เท่านั้น
พระแบบนี้นะครับในก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เราจะออกคลิปในช่วงปีนี้พี่ใหญ่ให้ใครเขายังไม่เอาเลย
ไม่เอา
ไม่เอาเลยค่ะแต่เดี๋ยวนี้ถ้าใครอยากได้หลักหมื่น
ไม่รู้จัก นะครับ โอ้โหพุ่งปี๊ดเลยนะเห็นไหม
ถ้าใครอยากได้นะครับเดี๋ยวนี้แต่ก่อนผมจะให้ฟรีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพระชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ให้ใครฟรีไม่มีคนเอาแต่ทุกวันนี้ ไม่มีของฟรีถ้าอยากได้ต้องหลักหมื่น
ราคาเปลี่ยนขึ้นไวมากเหมือนหุ้นเลยหุ้นยังไม่แน่นอนเลยนะ
ครับ ครับผม
แต่พระเนี่ยคือมันอยู่ที่ราคาพอใจละ พอใจ คนขายเขาก็บอกราคานี้
พี่ใหญ่พระชุด
คนซื้อก็ราคานี้
พระสมเด็จชุดเนื้อโลหะเลยพี่มีหลายอย่าง
จริงๆแล้วมันมีมากกว่านะแต่ด้วยว่าบางอย่างเนี่ยเราต้องหาข้อมูลก่อน
ครับ
ว่ามีจริงไหมนะครับ
ง่ายที่สุดคือให้คนอื่นเปิดก่อน
ดูว่าเขามีแบบเราไหมแล้วเขามีข้อมูลอะไรที่คล้ายคลึงกับเราไหม
ครับ ครับ
เราถึงจะกล้าเล่นนะครับไอการกล้าเล่นเนี่ยคือมันว่าหนึ่งเราต้องโชว์ในช่องทาง
อ่า
YouTube นะครับแล้วช่องทาง
อ่า
YouTube จะต้องเป็นช่องทางที่ดีที่สุดแล้วก็เราสนับสนุนในเรื่องของว่าเฮ้ยเผยแพร่แล้วได้อะไร
อ่า
แล้วคุณได้อะไร
ครับ
นะครับไม่ใช่เผยแพร่เพื่อขายนะครับเป้าหมายเราไม่ได้มองว่าเรื่องการค้าขายเป็นเป้าหมายที่แบบว่าเผยแพร่ออกไปก่อนนะครับให้เขาเรียนรู้ก่อนนะครับหรือเรื่องเงินถึงมาเองโดยอัตโนมัตินะครับอย่าไปยึดติดว่าต้องได้เงินตลอดไม่ใช่นะครับทำ
ครับ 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 อ่า
YouTube ก็จนมีเยอะไปนะครับรวยก็มีเยอะแยะไปแต่ก็ต้องมีเหตุและผลในการตัดสินใจว่าคุณเลือก
อ่า ครับ
ข้อมูลดีหรือยัง
พี่ใหญ่ทำไมไม่เคยชวนเชิญว่าต้องซื้อพระพี่ใหญ่โอ้ยพระของผมเจ๋งดีแล้ว
ไม่ผมไม่เคยพูดเลยว่าพวกคุณมาทำผมเลยพระผมแท้แน่นอนไม่เคยพูดนะมีจะบอกว่าเฮ้ยคุณล่อตรงนี้ให้เต็มตีนเลยแล้วก็มาหาผม
เออ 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 พูดภาษาวัยรุ่นเลยเอาที่อื่นให้เต็มตีนเลย
เต็มที่เลยคือคุณพอใจเฮ้ยซื้อไปเลย
เออ เออ
แล้วก็มาจบที่ผม
เออ
นะครับผมเลยหลายคนมาที่ผมเนี่ย บอกคนนั้นคนนี้มาเนี่ยผมพูดเลยนะ คนที่ทำ YouTube เกือบทั้งหมด
เออ
ที่ไปซื้อกันมาแล้วแล้วก็มาจบที่ผม แล้วก็เอาที่ผมไปแห่กับไอ้กลุ่มนั้น
เออ
ก็มันเป็นเรื่องปกติผมมองนะ
เออ
คือผมก็ไม่ได้คิดอะไร
ใครจะไปแห่พระใครนะครับคุณแห่ได้หมดทุกคนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องจำใจนะครับทุกคนให้คำตอบไม่มีวันเหมือนกัน
ไม่ครับไม่มีแน่นอน
มีเพื่อนผมบอกว่าไงว่า ถ้าเมื่อไหร่วงการพระนะครับทุกสมาคมทุกชมรม มองพระองค์นี้ว่าเป็นของแท้เหมือนกันหมดจะเป็นสิ่งอัศจรรย์อันดับ8ของโลก
จริง
<laughs> พี่ใหญ่พระของพี่ใหญ่แท้ทุกสถาบันไหม
คือผมโดนมาทุกที่นะ
ตรงๆเลย
มันไม่มีใครบอกผมของผมเก๊หรอกนะครับแต่มันจะมีไอ้ประเภทที่แบบ คนมากกว่าไม่เกี่ยวกับพระ
ครับ
ผมมั่นใจว่าพระแท้
ครับ
คนหรอกที่มันปลอม
อ่า
มันเป็นตัวปลอมเลยคนเนี่ยตัวดีนะครับคือพระเนี่ยหยิบยังไงมันก็แท้
อ่า ครับ
แต่คนอ่ะ มันเปลี่ยนได้มันเหมือนลิ้นสองแฉก
ครับ
มันจะพูดยังไงก็ได้
ครับ
เฮ้ยแท้ไม่แท้
อ่า
ใหม่ปลอมเทียมคือพูดได้หมด คือดูพระก่อนดิคุณเห็นพระแล้วคุณจะไปถามมันอีกโอ้ตายห่าแล้วคุณยังไม่มั่นใจเลยไอ้สิ่งที่คุณตรงหน้าคุณแต่คุณไปเชื่อไอ้คำพูดเขามีวุฒิการศึกษาอะไรคุณอย่าไปเชื่อเขา
อ่า ก็ เรื่องวุฒิการศึกษาของการเล่นพระนะครับ คนที่เล่นพระส่วนใหญ่มีวุฒิการศึกษาไม่น้อยนะครับจากวิทยาศาสตร์การ
บิ๊กทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขากะโหลกกะลามาเล่นของพวกนี้นะครับ
ครับ
เขาเป็นแนวหน้าของเมืองไทยเป็น
หลายคนเป็นเจ้าของบริษัทร้อยล้านพันล้านนะครับไม่ได้มีอาชีพขายพระ
เยอะ ครับ
แต่เขาซื้อเก็บด้วยใจรัก
พูดง่ายเขาเข้ามาด้วยใจก่อนใจเข้ามาก่อนว่าวันหนึ่งอยากจะมีพระแท้ๆสักองค์หนึ่งเอาไว้เชยชมอะไรมันก็ว่ากันไปนะครับแต่ด้วยว่าเขาไม่มีความรู้เมื่อเขาไม่มีความรู้เนี่ยทำไมคนในกลุ่มก้อนเนี่ยทำไมไม่สอน
ครับ เออ
เขาให้เป็นไง
ครับ
ไอ้นี่กับกลุ่มนึงไอ้นี่กับกลุ่มนึง10 กลุ่มไม่เหมือนสักกลุ่ม
อ่า
เอามาตรฐานอยู่ไหน
กลุ่มที่ทำคลิปมาทั้งหมดแต่พี่ใหญ่ก็รู้เหมือนกันนะคือกลุ่มหลวงปู่ทิม
นะ มันเยอะแล้วก็อย่างคือ
เฉพาะกลุ่มเดียวถ้ากลุ่มสมเด็จมีเป็นร้อย
เหนื่อย เยอะมากแล้วก็คือเฮ้ยกูไม่ชอบพิมพ์นี้กูไม่ชอบเรื่องนี้ กูไม่ชอบองศาแบบนี้
อ่า
พระต้องแบบนี้ไปอย่างนั้นอีกแล้วผมถามหน่อย แล้วมันดูอะไรกัน
อ่า
มันดูอะไร
ครับ
ไม่มีเหตุผลเลยผมมอง
ครับ
คือใส่ใจนิดนึงเวลาสอนคนสอนให้เป็นครับอย่าไปโจมตีกันใส่ร้ายกันนะครับจะถูกจะจริงจะเท็จจะปลอมอะไรคุณต้องมีเหตุผลและอธิบายได้อย่างนี้ดีกว่า
ครับผม ครับ ครับ ครับ
แล้วมันจะขับเคลื่อน วงการพระเครื่องไปได้ไกลกว่านี้นะครับไม่ใช่คุณทำอะไรล้าหลังเนี่ยคุณก็อยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ ครับ
นะผมก็เสียดายโอกาสนะครับโอกาสมาถึงแล้วนะครับเวลาก็มาแล้ว
ครับ
แต่พลาด เพราะมัวแต่กัดกันอยู่
แต่พลาดเพราะว่าไม่เชื่อความคิดของตัวเอง ว่าแบบนี้ไม่เก็บไม่เก็บ
ซื้อพระยังต้องไปถามคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วผิดแล้วนะครับ
คุณจะมีความสุขกับพระองค์หนึ่งคุณไปถามกับคนอื่น
ใช่ คือผมอยากให้แบบว่าคุณมั่นใจคุณซื้อดีกว่า
อ่า
คุณไม่มั่นใจคุณก็เอาไอ้คนที่ว่าดูเป็นนะมันมาซื้อ
เออ
มันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันมันจะได้ไม่ต้องมารอเปลี่ยนคืนก็โอ้ผมเห็นเปลี่ยนเยอะมากเลย
ก่อนจ่ายตังค์ คิดวิเคราะห์ให้ดีผมก็พูดมาทุกครั้งแต่ทำไมผมมันไม่จำ
ใช่
พอจ่ายตังค์เสร็จแล้วกับกลุ่มอื่นมาช่วยพี่ใหญ่ให้คนไปเคลียร์มีคนให้ไปเคลียร์พระให้ไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็ ไปออกใบรับรองมาซื้อกันขายกันมาในหลักแสน
เออ
แล้วให้ผมเอาไปคืน
เออ
มันใช่เรื่องผมไหมเนี่ยตอนคุณซื้อกันน่ะและไอ้คนนั้นมันก็มาอีกคนนึงออกใบอีกคนนึงเป็นเจ้าของขายใบประกันพร้อมบอกว่าไอ้นี่รับรองมาเป็นพระแท้แต่เจ็บ
เออ เออ
เขาไปเช็คอีกที่หนึ่งดันเก๊ คือเก๊ในที่นี้เราไม่รู้หรอกมันเก๊ยังไงนะครับ
คือในโลกนี้ในประเทศนี้นะครับคุณจำไว้นะครับพระแต่ละที่เขาเช็คไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับ
คือเขาใช้มาตรฐานหนึ่งมาตรฐานกลุ่มของเขาไปเทียบกับอีกมาตรฐานหนึ่ง
มันไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แต่คุณก็ไม่พูดอยู่ปากเกียรติแฉะ
ถ้าคุณจะเอามาตรฐานของที่นี่คุณต้องซื้อพระแบบนี้แล้วไปเช็คเขา
อ่า
นะครับ มันถึงถูกต้อง
อ่า
ไม่ใช่ว่าซื้อที่ไปที่มันไม่รองรับหรอก
ครับ
นะครับต่อให้รองรับเขาก็บอกว่ามันใกล้เคียงเขาก็จะบอกแค่นี้สั้นๆนะครับหรือรับรองไปก่อน
อ่า ครับ
แต่ถามว่าขายได้ไหมไม่รู้
อ่า
ใบเซอร์ผมมาเป็นแสนองค์เป็นแสนใบ
อ่า
นะผมไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยขายกิโล
อ่า
ที่หนึ่งทั้งนั้น
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่จะมีใบเซอร์เป็นร้อยเป็นหมื่นใบ
เยอะเป็นแสนแล้วมั้ง
เฮ้ย
โอ้โหเป็นตั้งๆใส่เป็นลังๆถามว่าขายได้ไหมขายได้10 องค์
ในใบเซอร์ แต่ก็ต้องทำนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าพระต้องว่า
คือรับรองเพียงว่าเอาให้มันเป็นพระแท้นะครับแล้วก็มีการโจมตีใบปลอมใบโอ้ผมก็เลยเบื่อหน่าย
ครับผม
ก็เลยตัดปัญหาบทบาทว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวข้องกับวงการพระเครื่องในการงานประกวด
คือ อ่า
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่แค่ไปขอสร้างสีสันพอ
อ่า
อย่างนั้นมัน
ส่งองค์สององค์
ขำๆ
เพื่อส่งองค์สององค์เพื่อที่ขำๆนะครับ
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้หวังว่าติดที่หนึ่งนะครับไม่ได้หวังหรือว่าได้ถ้วยได้โล่ไม่ได้หวังแล้วทุกวันนี้มีความสุขกับที่ทำอยู่
อ่า พี่ใหญ่ ทุกวันนี้ใหญ่ชินบัญชรมีความสุขกับศูนย์พระที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง
ครับก็ไม่มีใครกล้าทำแบบผมหรอกผมฟันธงเลยนะ
อ่า อ่า
มีก็ส่วนน้อยผมบอกงี้แหละมีส่วนน้อยแต่ไอ้ที่มีคุยผมไม่ได้
ที่นี่
เพราะอะไรเขาไม่ซื่อสัตย์ตัวเอง
เราไม่ได้พูดคำว่าพิพิธภัณฑ์นะครับเราศูนย์
ศูนย์ เอาศูนย์
โชว์ได้โชว์พระได้เหมือนกัน
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเปิดเป็นอะไรในโลกนี้นะครับ คือคุณบอกว่าละศูนย์โชว์พระ
ครับ
ศูนย์แสดงพระ ทำได้หมดนะครับแต่ถ้าใช้คำว่าพิพิธภัณฑ์มันเข้าข่ายกฎหมายอีก
เพราะนั้นศึกษากฎหมายนิดนึง
แล้ว เราบอกว่าเราเก็บเปิดศูนย์โชว์พระ
แล้วนี่ผมก็ยังไม่ขึ้นคำว่าศูนย์ด้วยนะ
อ่า
มันยังไม่อยากขึ้น
อ่า
เดี๋ยวเขามาเก็บภาษี
เฮ้ยขึ้นได้เหรอเราขึ้นอยู่ในบ้านโดนไหม
ขึ้นได้ โดน
เฮ้ยเราไม่ได้ขึ้นหน้าบ้าน
มันขึ้นที่หัวบ้านไงคือเดินเข้ามาปุ๊บเห็นปุ๊บก็แล้ว
ไม่เห็นเราขึ้นตรงนี้โดน
โดน ครับ
มาหาศูนย์พระที่ใหญ่ชินบัญชรนะครับ ทำใจนะครับไม่มีป้ายบอกทางเพราะโดนอีก
ไม่มี ครับไม่มีหรอกครับ
มาคุณอาศัยป้ายวัดไผ่สะเดากับศูนย์ตำรวจฝืนฝึกตำรวจของโรงเรียนนายร้อยสาบาน
ทาง ภาค 7
ภาค 7อันนั้นนะครับ ป้ายทางเดียวกัน
อาศัยป้ายเขา
อาศัยเขาถ้าป้ายตัวเองตั้งกับปากทางนี่เดือนหลายหมื่นนะ
ขั้นต่ำก็ 25,000
จากปากทางเลยนะ
ขนาดนะขนาดเอาขนาดก่อน
ขนาด ก่อน
นะครับถ้าขนาดใหญ่ก็แพงนะครับแค่ป้ายกับคำว่าก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ไปแล้วครับ คำว่าก๋วยเตี๋ยวนะ แค่นี้เอง นะถ้าใครจะขายก๋วยเตี๋ยวจะไปติดป้ายก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับเขาเห็นเส้นเขาก็รู้แล้วก๋วยเตี๋ยว แค่นั้นเองไม่ยากเลยเทคนิคนิดเดียวอย่าให้เงินมันรั่วนะครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าให้ลูกหลานท่านกิน
เออ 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 สิ่งหนึ่งที่ใหญ่ชินบัญชรจะไม่ให้เงินรั่วคือก็จะติด
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
เร็วๆนี้
มันยังไงเล่าฟังดิเลย
ประหยัดไฟเราแอร์มีกิน
มีคนมาเสนอไงเล่าฟังเลยที่ว่าพี่ใหญ่
ก็
ร้อนใจมากเลยเรื่องนี้
คือเขาเสนอราคามาเนี่ยก็เกือบล้าน
เกือบล้าน
นะครับว่านู่นนี่นั่นถามว่าดีไหมดีไฟไม่ตกแต่เราพอมาคิดทีเฮ้ย มันไม่น่าแล้วไอเดียพี่บอกว่าเฮ้ยมันใช้ไฟกลางวันไม่ใช่กลางคืนเนี่ย
เออ
ก็เปิดเต็มที่ เราก็ใช้สลับหลวงเราไม่ได้บอกเราไม่ได้ใช้หลวง
เออ
เราก็ใช้โซลาร์เซลล์ไปนะครับไฟพอเราก็ใช้ไฟหลวง
เออ เออ
แค่นั้นเอง
เออ
ผมถามว่าดีไหมมันก็ดีนะประหยัดไปเยอะๆยอมลงทุนไปมันใส่มาแบตก็ได้
เพราะที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรี
ฟรีนะครับเมื่อมันฟรีปุ๊บเราก็ต้องลดต้นทุนให้ได้
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่ขี้เหนียว
ทุกอย่างในโลกนี้นะครับเมื่อคุณทำฟรีคุณต้องหาลดต้นทุนให้ต่ำสุด
ใช่ทุกวันนี้เราต้องหาพลังงานทดแทนนะครับอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็ทำนะครับอะไรที่ลดค่าใช้จ่ายค่าของชีพนู่นนั่นนะครับเดี๋ยวนี้เงินหายากก็ต้องมีระบบที่ดีนะครับวางแผนการให้ดี
ครับ ครับ ทำไมใหญ่ชินบัญชรไม่เปิดศูนย์ที่ตามตึกแดงที่นู่นที่นี่เพื่อที่ทำเล
คือผมมองว่าถ้าไปต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพอย่างเงี้ยหนึ่งที่จอดรถคุณต้องเสียละ
อ่า
สองคุณต้องเช่าละค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์มีหมดแหละนะครับถามว่ายังไม่ได้ทันขายเลย
ครับ อ่า ยังไม่ได้ทำขายเลย
ซัดไปเป็นแสนแล้ว
เออ
แล้วมั่นใจว่าบอกขายได้ป่ะ
เออ
ใช่ไหมผมก็บอกผมเปิดศูนย์ที่เนี่ย
เปิดศูนย์ที่บ้านเลย
โอ้โหเปิดศูนย์ที่บ้านมีนู่นนี่นั่น
ใครจะจอดรถคือทั้งวัน
คือที่นี่อำนวยความสะดวก ฟรีแล้วก็คือทุกอย่างได้หมด
ครับ
ต่อไปอาหารการกินอยู่นี่หมดแล้วนะครับก็ขอเวลาสักเดือนหนึ่งนะครับหลังจากนี้จะได้เห็น
อ่า ครับ หลังโควิดช่วงนี้นะครับทยอยกันมานะครับว่าไม่ต้องแห่กันมา
ศูนย์เราเปิดทุกวันนะครับมาเที่ยวได้เลยนะครับ
ครับ ป้องกันกันหน่อยนะครับ แล้วก็เจอกันถ้าหลังโคพูดถึงโครงการแจกพระหมื่นแสนองค์ก่อน
ก็เร็วๆนี้นะครับหลังจากโควิดสงบแล้วทางจังหวัดประกาศว่าสามารถเดินทางหรือชุมนุมได้เราก็จะแจก 100,000 องค์นะครับตามโปรเจกต์ที่เราวางไว้รับรองว่ายังทำอยู่นะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงพระยังมีอยู่ครับอยู่ครบนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับ
ครับ ยั งคงเดิมนะครับยังทำอยู่ เอ้ย ได้เสกเพิ่มพุทธคุณอัดพุทธคุณ
เสกครับเสกครับ
ครับ นี่นะครับเราได้เสกอัดพุทธคุณไว้ให้เพื่อความมั่นใจ
เพราะฉะนั้นให้สบายใจได้ว่า 100,000 ปลูกเสกมาแล้ว2 ครั้ง
ครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ